ปีแรกที่ผมมาประเทศไทยผมไปแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับ ศาสนาพุทธอยากจะไปที่สุโขทัยเพราะว่าเมืองเก่าก็อยากเห็น อยากดูผมก็เลยลงที่พิษณุโลก แล้วก็มีคนบอกว่าวัดใหญ่ก็สวยมากเลยเขาน่าจะไปดูผมก็เลยเดินไปดู ไปที่วัดใหญ่โอ้โหประทับใจมาก มากๆเป็นครั้งแรกที่เจอพระพุทธชินราช แล้วทึ่งกับ ไม่รู้มันอลังการแล้วก็มันเกิดความรู้สึกมันมันมีรัศมีนะ อธิบายอย่างนั้นดีกว่านี่ขนาดไม่มีศาสนาตอนนั้นนะแต่ว่าเราชอบชอบมากๆแล้วก็นั่งนานมากเลยก็นั่งแบบมองแล้วก็คิดนึกถึงชีวิตของเรา เดินออกมาก็อยากได้พระพุทธชินราช อันนี้คือสามสิบสี่ปีที่แล้วตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีฝรั่งไม่ค่อยมีคนพูดภาษา ภาษาอังกฤษยิ่งที่พิษณุโลกแต่ผมกำลังจะฝึกภาษาไทยตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ สามสี่ เดือน ไม่ถึงหกเดือนแต่ก็ยังฝึกพอพูดได้แต่ช้านะแล้วไปมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่แผงข้างนอกผมเห็นตัวเล็กๆของพระพุทธชินราช ผมก็ไปหาแล้วก็ถามหน่อยว่า อยากซื้อครับ เขาก็ด่าผมเลยนะครับว่านี่นะไม่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องเรื่องครับนี่นะมันซื้อไม่ได้เลยครับไม่ไม่ได้ มันต้องเช่าอะไร แล้วผมก็แบบงงมากเลยว่าเขาไม่ขายหรือผมจะพูดอะไรผิดหรืออะไรแล้วก็มีผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆแล้วเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ she said เขาบอกเขาบอกว่าคุณซื้อไม่ได้ คุณต้องเช่าแล้วผมรู้คำว่าเช่าที่แปลว่า rent ในภาษาอังกฤษ คนนี้ก็อธิบาย you cannot buy it you have to rent it ผมยิ่งงงนะฮะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าผมต้องกลับมาทุกเดือนที่วัดนี้มาจ่ายค่าเช่าหรืออะไร งงมากเขาบอกว่า no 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 it's just a word มันเป็นเพียงแค่คำนะครับเพราะว่าเราถือว่าเราซื้อพระพุทธเจ้าไม่ได้พระพุทธรูปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าเช่าเป็นแค่นั้นอ๋อโอเค ผมก็เลย รับเช่าแล้วก็ใส่กรอบ แล้วก็แขวนใส่ คอครับจนถึงวันนี้เลยมันยังอยู่กับเรา นี่พระพุทธชินราชจาก
จากเมื่อครั้งนู้นเหรอฮะ
สามสิบสี่ปีที่แล้ว มันเป็นสิ่งโทษทีท่านเป็นสิ่งที่ ดีงามที่อยู่ใกล้ชิดกับผม อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของ สิ่งที่ดีงาม ในประเทศนี้แล้วก็ชีวิตของผมเลย เตือนสติด้วย อย่ารีบร้อนอย่าร้อนใจอย่า อย่าพูด อย่าพูดจาไม่เพราะอย่าชกหน้าคุณสันติ
อย่าพูดคำว่าซื้อ
<laughs>
เช่า
มันจะเป็นบทเรียนที่ไม่เคยลืมในชีวิตเลย เป็นเป็นของมีค่ามากในชีวิตของเรา